มิตซูบิชิ Pajero Sport นะครับ ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลาก bigbike นะครับ ตัวนี้ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ หัวบอลนะครับ เป็นหัวบอลมาตรฐานขนาด ห้าสิบ มิลลากเรือได้เจ็ตสกีได้ bigbike ได้นะครับ ตัวบอลเมาส์นะครับ สามารถถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานจะไม่ยื่นออกนอกตัวรถนะครับ ตัวนี้ ชุดปลั๊กไฟเป็นปลั๊กไฟเจ็ด pin ติดตามสัญญาณไฟรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟหรี่ไฟพามาติดหมดนะครับ มีชุดนะครับ ตัวนี้ เป็นตาร์เกลียวด้านล่างกันบอลเมาส์คอนะครับ มีสปริงกันคายนะครับกันหัวบอลหลุด อ่านี่ครับซ่อนตัวคานไว้ในตัวสเกิร์ตทั้งหมดนะครับ ไม่มีคานโผล่ออกมานะครับ ตัวนี้ แค่บริเวณตรงนี้นะครับ ถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งาน เป็นกันชนท้ายนะครับได้ด้วย ขอบคุณครับ